เมื่อกี้พี่โชคบอกเป็น อะไรกระปุกเป็น traditional media ผมสิ่งพิมพ์เนี่ยสงสัยต้องเป็น pre traditional media คำถามอยู่ตรงนี้ฮะคือว่าต้องทำแผนเสนอลูกค้าประจำอยู่แล้ว แต่ว่าเป็นลูกค้า direct เป็นส่วนใหญ่นะฮะไม่ได้ส่วนน้องๆในฝ่ายโฆษณาที่อยู่แผนกใกล้เคียงนี่เขาคงทำให้พี่ๆขอคำแนะนำนะฮะเรื่อง full report ว่าถ้าเป็น 2024 เนี่ย หน้าตาที่ทางเอเจนซี่อยากเห็นเนี่ย ควรจะเป็นยังไงครับ เพราะว่าเราก็อย่างที่บอกเรามีทั้ง หนังสือพิมพ์อีเวนต์แล้วก็ออนไลน์ในแพลตฟอร์มต่างๆ ขอบคุณครับ
ก็ ไม่ใช่แค่มติชนนะคะแล้วก็ต้องบอกว่า อย่าบอกว่า หายตายจากเนี่ยไม่ใช่อยู่แล้วก็กลับมาเรื่องเดิมว่าเมื่อ จำได้ว่าเมื่อหลายปีก่อน ทางอย่างเงี้ยค่ะอย่างมติชนเองก็จะมีเซลล์เข้ามา อันนี้เป็นสิ่งพิมพ์นะ อันนี้จะเป็นดิจิตอลนะอันนี้จะทำอีเวนต์นะ ทำไมไม่รวม นะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่เอเจนซี่ก็จะมองว่าเรามองเป็นคอนเทนต์ว่ามติชนเนี่ยคืออะไร นะคะ selling point ของมติชนคืออะไรและสามารถที่จะมีคอนเทนต์เนี่ยอยู่ในแพลตฟอร์มไหนได้บ้าง นะคะแต่ถ้าแยกปุ๊บเนี่ยมันก็เลยจะเหมือนกับว่าเราจะแข่งสิ่งพิมพ์เราจะแข่งดิจิทัลเราจะแข่งอีเวนต์ นะคะเพราะฉะนั้นมันไม่มีมันเลยต้องเอาความเป็นคอนเทนต์เราเป็นคอนเทนต์เนี่ยของเราเนี่ยแต่เราสามารถที่จะไปอยู่ในทุกแพลตฟอร์มได้ นึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทำแพ็ค ให้ครอบคลุม ตามกับสิ่งที่ กลุ่มเป้าหมายที่มติชนมองไว้ว่านอกคือคนที่ดูคอนเทนต์ของมติชนแล้วก็สินค้าประเภทไหนที่คิดว่ามติชนสามารถเข้าไป ช่วย ค่ะ
กลุ่มแฟนของเขาจะ
ใช่
กลุ่มผู้เสพสื่อนี้จะ ตรงกับ target ลูกค้าตรงไหนอะไรต่างๆเนี่ยครับต้องคิดแทนเอเจนซี่ด้วย
งานด้าน AI นะครับ ด้าน Generative AI น่าจะประมาณ 70 กว่างาน ว่าจริงๆ แล้วคุณกำลังต้องการอะไรในปลายทาง แต่อย่างไรให้มันไปช่วยทำให้ ข้อ 2 คือคุณต้องเข้าใจข้อจำกัดของ AI อย่างดี นะครับ เช่น คุณต้องเข้าใจ ChatGPT มันเป็น pre-trained data มันไม่เข้าใจข้อมูลอื่นใด นอกจากข้อมูลที่ถูก train แล้วมันเป็นการตอบคำถามทางสถิติแบบคณิตศาสตร์ ถ้าผมบอกว่าผนังห้องนี้สีอะไร เราจะตอบว่า สีทอง สีน้ำตาลอะไรเงี้ยตามที่เราเห็น แต่ถ้าเราบอกว่า ChatGPT บอกว่าผนังห้องนี้สีมันจะทำนี้ครับ ผนังห้องนี้สี แล้วมันจะไปหาการคำนวณ combination ของคำพวกนี้ ถ้าโดยสถิติของมัน คำต่อไปควรจะเป็นชมพู มันจะตอบแล้วว่าผนังห้องนี้สีชมพู
อืม
เพราะมันตอบตามสถิติจากสิ่งที่มันถูก train
อืม
มันไม่ได้พูดกับเราบนพื้นฐานของความเป็นจริงที่กำลังเกิดขึ้น
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ความเหลื่อมของ multiverse ตรงเนี้ย
อืม
นะครับ มันทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า hallucination ซึ่งเดี๋ยวเป็น key หนึ่งที่ผมต้องบอกคือเหมือนไอ้ยาสี่พาราสี่กระปุกเมื่อกี้
อืม
มันตอบตาม มันไม่ได้ตอบตามข้อเท็จจริงที่ถูก train มา มันตอบตาม stat แล้วเวลามัน gen มัน gen เป็นคำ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 ทีละคำครับ เพราะฉะนั้นแต่ละคำมันเกิด possibility มหาศาลนะครับ ต่อมานะครับ ใช้ภาษาอังกฤษได้ดีอย่างน้อยในช่วงนี้นะครับ มันมีบางตัวที่ใช้ภาษาไทยได้ดี แต่ข้อมูลส่วนใหญ่ 97%ถูก train ด้วยภาษาอังกฤษ นะครับ เพราะฉะนั้นคุยกับมันภาษาอังกฤษดีกว่า นะครับ แล้วก็ต่อมาคือต้องเข้าใจ วิธีการสื่อสารกับ AI นะครับ การเข้าใจการสื่อสารกับ AI เป็นยังไง ก็คือ prompt ให้เป็น prompt คือคำสั่งที่เราจะคุยกับมันนะครับ พอดีคุณคิมขยายเวลาให้แล้ว ตอนแรกผมตั้งตัดใจจะทิ้งละ เดี๋ยวผมจะให้ลอง prompt เป็น prompt ที่ผมคัดมาแล้วว่า ถ้าคุณ prompt อย่างน้อยคุณ prompt ตามผมจนจบ คุณจะพอเห็นภาพว่าคุณจะสั่งงานมันยังไง นะครับ ก็ ใคร
ที่พี่บิ๊กเคยลองเสียงของเขาในอดีต ใส่เข้าไปเสียงพูดเสียงอะไรหาเท่าที่ได้หาได้ใน library ที่บริษัทมีใส่เข้าไป แล้วก็ทำสคริปต์ว่าเขาจะพูดอะไร เวลาไหนจะ sync timeline time code กันบนเวทียังไง และจะเกิด scene อะไรขึ้นบ้างต่างๆ นานานะครับ ก็ศิลปินรับเชิญมีการ duet กันระหว่างพี่บิ๊กแล้วก็น้องอ้อนลัคนาก็ไป duet กันอยู่บนเวทีคอนเสิร์ตนั้น เป็นการร้องเพลงคู่ที่ไม่ได้ร้องมาก่อน แล้วก็เป็นฉากที่จิ้นมาก คือคู่นี้เขาเคยเป็นพระเอกนางเอกสมัย ตลาดคือผู้บริโภคเขาพร้อมเมื่อไหร่เขาพร้อมเมื่อไหร่มันไม่ได้อยู่ที่พวกเราฮะทุกอย่างอยู่ที่คนเสพคนดูนะครับ
ค่ะเสริมนิดนึงนะคะ ตัว AI นะคะของเมืองไทยนะคะก็มีน้องกะทิไม่ทราบว่าเคยได้ยินน้องกะทินะคะอายุ 22 ปีนะคะเขาจะเน้นที่กลุ่ม Gen Z Gen Z เนี่ยค่ะซึ่งไปรู้สึกกะทิจะไป collab กับแบรนด์ Calvin Klein นะคะและที่เกาหลีก็มีน้องโรเซ่นะคะมีน้องโรเซ่เกิดขึ้น มีน้องน้ำหวาน ไม่ได้จำไม่ได้ว่าน้ำหวานนี่น่าจะเป็นแพลน B หรือใครสร้างขึ้นมาเนี่ยค่ะที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะแล้วก็มีการจับมือกับอนันดานะคะแล้วก็ถ่ายทำโฆษณาโดยใช้เป็น virtual influencer ทั้งหมด ข้อดีก็คือไม่แก่ค่ะ ยังไงน้องเขาก็สวยน่ารักตลอดนะคะเนี่ยค่ะนี่ก็เป็นข้อดีของ virtual influencer นะคะต่อไปเดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นนะคะของคุณน้ำเย็นนะคะจากอมรินทร์ทีวีบ้างค่ะ
สวัสดีครับทุกท่านครับ เมื่อ 7 ปีที่แล้วอมรินทร์ทีวีเรารู้อยู่แล้วว่าจะต้องเกิด Digital Disruption การทำมาหากินคือการหารายได้ในน่านน้ำที่ชื่อว่าทีวีมันจะยากขึ้น ปลาจะน้อยลง หมายความว่าปลา
ในมหาสมุทรใหญ่จะยังเท่าเดิม แต่จะกระจาย
อาหารกลับบ้านถ้าเป็นคนในเมืองนะฮะถ้าเป็นต่างจังหวัดก็แวะตลาดนิดนึงก็ยังมีการทำงานออฟไลน์มีอยู่นะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของ OTT ละเปิดเน็ต
สำหรับ OTT Platform อย่าง WeTV เองเนี่ยเรามีการนำคอนเทนต์นะคะจากบริษัทแม่คือ Tencent Video ซีรีส์จีนทั้งหลายนะคะที่เข้ามาในประเทศไทย แล้วก็ตอบโจทย์คนไทยด้วยการทำพากย์ไทย และมากกว่านั้นนะคะเรามีการทำ local content ที่เป็น WeTV Original เราจับมือกับ partner ผู้ผลิตทั่วประเทศนะคะในการที่จะทำคอนเทนต์คุณภาพเพื่อเซิร์ฟให้กับ user คนไทย เราเลยมีการทำ Original ขึ้นมา ระหว่างทางอะค่ะ2-3 ปีที่ผ่านมาเราทำ Original ที่เป็น ผู้หญิงผู้ชายทั่วไป แต่ว่าตอนนี้เราพยายามจะมาโฟกัสแล้วก็จับกลุ่มของ BL มากขึ้น เพราะเราเห็นแล้วว่านี่คืออีกหนึ่ง Soft Power ของประเทศไทยนะคะที่จะนำพาคอนเทนต์ไทยไปสู่ระดับโลก ก็ต้องบอกว่า WeTV มีการให้บริการกว่า 170 กว่าประเทศทั่วโลกนะคะ คนที่ดูคอนเทนต์ BL มีทั่วทุกภูมิภาคของโลก ดังนั้นเราเห็น opportunity ตรงนี้เนี่ย strategy ในปีหน้าของเราคือการทำ 6-7 IP ที่เป็นซีรีส์ Y นะคะ รายได้จากการทำซีรีส์ Y ของเรา 1 การทำ tie-in หาลูกค้ามาสปอนเซอร์ tie-in ตั้งแต่เรื่องของ story character ให้เป็น branding ของคุณเลยก็ได้ รวมไปถึงการทำ O2O campaign นะคะ นอกจากการจะให้ดูซีรีส์แล้วเรายังมีการสร้าง experience ให้กับ user คือแฟนๆ อยากจะเจอ อยากจะเห็น อยากจะใกล้ชิดกับพระเอกนางเอกนะคะ ดังนั้นการทำกิจกรรมเช่น Fan Meeting Final EP ดูที่โรงภาพยนตร์ เราก็สามารถที่จะสร้างรายได้จาก และแรงเงินจริงๆค่ะ สำหรับคอนเทนต์นะคะที่บอกว่าเป็น Original แล้ว เรายังมีอีกหนึ่งรายการนะคะที่เป็น Variety Show ที่จะเป็น Original ของ WeTV ก็คือรายการช่วงเอเชียที่เป็น IP ดังนะคะจาก Tencent Video รายการนี้จะเป็น Variety
ตอนนี้เราก็ต้องมา think local to global นะคะในยุค
ค่ะ
marketing 5.0 นะคะ marketing tech ต่างๆ tools กับคนก็ต้องไปด้วยกันเป็น augmented กันแล้วก็ไปด้วยกันนะคะ ผู้บริหารทุกท่านก็คงจะต้องไป upskill reskill นะคะ คนในองค์กรเพื่อว่าจะรู้เท่าทันนะคะการใช้เครื่องมือต่างๆ ให้เขาเป็นท่าเนอะอย่างที่ท่านวิทยากรบอกนะคะ ฝากไว้อยู่ 3 คำค่ะ CES นะคะ ถ้าเรามีตัว C creative E คือ experience นะคะประสบการณ์ S คือ sense คิดว่าน่าจะสู้ AI ได้ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
บรรยากาศหลังจาก present แล้วนะคะ นี่ก็เป็นสิ่งที่ น่ารักมากเลยนะคะ ก็มี ซ่อมนิดนึงนะ
พี่ถามอะไรนะคะ
อ๋ออยู่กับพี่พิเชษ
ค่ะ
ใช่ผมอยู่ตอนนั้นพี่เชษยังไม่เป็น MD เลยยังเป็นฝรั่งเลยครับ
ค่ะนี่คือกลุ่ม2ที่หลังจาก present แล้วก็ออกมานะคะมีถ่ายรูปร่วมกันนะคะแล้วก็พูดคุยกับผู้ใหญ่นะคะที่ ใจดีเมตตามาจัดให้พวกเรานะคะจ้ะ
พี่ที
ค่ะ นี่ค่ะคนสวยประจำกลุ่มนะคะ